Mazda B T ห้าสิบ Pro Freestyle Cab ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อน หกพันสามร้อย บาท ได้กระจังหน้าสีเทาตัดขอบโครเมียม ส่วนไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจน คันนี้สวยมากนะครับ สีเดิมโรงงานก็คือสีขาวเดิมนะ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม กุญแจรีโมท เปิดแคปได้กว้าง ภายในสีดำพวงมาลัย power เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโล เบาะผ้ากำมะหยี่สวยงาม คันนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีด Mazda B T ห้าสิบ Pro Freestyle Cab Hi-Racer สองจุดสอง คันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนประมาณ หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญา สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์
Tell me why you left me bleeding.